เยอะห่วงเยอะอะไรเยอะเออ
ภาระเยอะ นี่เขาสร้างไว้ให้ป้าอยู่เนี่ยมาครั้งก่อน
เนี่ยถ้าให้ป้าอยู่ป้าไม่ได้อยู่เลยเนี่ยมีแต่ของอยู่
เออ หนูบอกเลยนะป้าต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ตรงนี้
เออเออเออ ป้าไม่ได้ทำเลยเนี่ยไม่มีเวลาจะทำเลย น่ามาดูมาเละเทะมีแต่ของเก็บของเต็มไปหมด อย่าสวนมาก็เก็บตัวนี้อย่าข้างในมาก็มากองตัวนี้ดูดูดูไม่ได้เลย
ใครเอามาไว้ลุงเอามาไว้เหรอ
เออแบบนี่แหละ
กองไว้เนี่ย
เดี๋ยวเอาไม้ข้างในเนี่ยเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจับใช่ป่ะ นี่มีละ
เอามาเก็บไว้ทำไมเยอะแยะ
มีรังผึ้ง
อ๋อ
มาลุงเหมือนตอนนั้นสร้างบ้านไงแล้วไม้เยอะก็
อืม
เลยมาขนขนขึ้นมา
เนี่ยสตรอเบอรี่ก็ไม่ไม่มีเวลามาถึงยะ
มีสตรอเบอรี่ด้วย
เออ 我妈你那个路金么？
มี มีเยอะ
ลุงไม่กินหนูก็ต้องกินอ่ะ
เออ ไม่กินไม่กินไม่มีเวลาจะกินแล้วอ่ะ
มีเยอะ
เนี่ยมาละวันเขาเนี่ยนายก็มาเลี้ยงมาหรือไม่มา
โอ้
นี่ไงกาแฟปลูกใต้ยางพารานั่นแหละ เยอะแยะกินโอ้ออกดอกแล้วนะตัว
เนี่ยกาแฟ
อืม
เด่นนั่ง
ก็ตัวละ
ดอกให้หมดแล้ว
เนี่ยคือมันเก็บไปหมดแล้วรอบ
เออถ้ายางพาราปัง
ค่ะ
หนึ่งใช่
เนี่ย
เก็บ
ไหม
แต่แต่กว่ายางพาราเล็กๆเดี๋ยวนี้โตแล้วโอ้
ไปหมดแล้ว
ตัวละ
โห
ตัวจะบังไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
นี่นะเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลยแต่ก่อนแบบเหมือนยัง
ใช่ อย่าเห็นอยู่
เนาะ
เออ
ใช่ป่ะอ๋อตอนนั้นมาเมยต้องมาอย่า
อ่ายังมีแบบคนมา
ใช่ตอนนั้น
อย่าเล็กอยู่
ใช่ยังแบบช่วยกันขุดช่วยกันอะไรอย่างนี้
ยังได้อยู่
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ไม่เห็น
อยู่เลย
โอ้
แล้ว
อันนี้มาคำโป้งอืม
บังไปหมด
อะไรนะ
มะขามป้อม
มามาคำโป้งเนี่ย
อ๋อมะขามป้อม
เนี่ยเออ
ใช่มะขามป้อมลูกใหญ่ของลุงมีอยู่แต่ก่อนเนี้ย
เออเนี่ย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 
นั่นนั่นนั่นใช่
ใช่ไหม
เออ
เอามาปลูกเนี่ย
เอามาปลูกไว้
เนี่ย
อืม
โอ้โห
ข้างนอกก็มีเนี่ยเอาต้องเอาคำโต้ ต้นไหนน่ะอ่า
น้อยหน่า
ต้องเอาคำโต้โอ้ไปถึงข้างนอก เนี่ยลังลังหมดเรือเรือเราก็เคย เคยเอาใช่ไหมลังหมดอ่ะ
อืม ใช่ใช่
ลามก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลังหมดเราอยากเขาขายขายละลังละสี่ห้าร้อยอ่ะ
อืม สี่ห้าร้อยเลยนะ
เออลังใหญ่เนี่ยเนี่ย
ใครมาซื้อ
ผม ผมผมไม่เอา
ผม
เขาอื่นเขามาขายกันในที่ตลาดเห็นป่ะ
อ๋อเห็นเห็นเมื่อกี้
อืม
นั่น
เออ
นั้นนะ
นั่นนั่นนั่นพวกนั้นเขาไปหามาขาย
เออนี่นี่หน่อยนะนี่หน่อย
อืม
ขายให้คนที่คนเหนือคนอะไรที่ข้างล่างเขาก็
อืมเขาชอบจริง
กินกัน
อืม
เขาทำแกงทำอะไรใช่ป่ะ
โหลังละสี่ห้าร้อยเลยนะ
ขายได้เยอะนะ
โอ้ วัน
อืม
ร้านใหญ่ๆอ่ะ
วันนั้นที่เขาไปเอาลังใหญ่ลังนึงห้าร้อยกว่า
อืม
อืม
ลังลังเพลงก็มีหลายลังตรงนี้
ตอนนี้มาอากาศไม่ดีไง
อืม
ด้วย
อืม
แต่ว่างช่วงนี้แหละก็มาช่วงนี้แหละ
เอออยู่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 ที่ไหนนะที่
กรุงเทพไง
ที่บ้านกรุงเทพ
<laughs> ใช่
อืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันนึงเราก็กลับมาแล้วอืม
ใคร
อ๋อจะลงไปข้างล่างไปซื้อของซื้ออะไรแล้วกลับมาแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค ได้ครับ
เออ
กำลังคิดอยู่พักไหนดีคืนเนี้ย
งั้นมันก็พาดบ้านเราดิก็ได้เออ
อ่าเดี๋ยว ที่ว่าไม่ได้ก็มาพักก็กันเต้นนอนนั่นแหละ
กางเต็นท์นอนที่บ้านเลยนะ
เออไม่ต้องกันเต้ก็ได้เออ
อืม
เอาไหนบอกทำอะไรไว้ใหม่ตรงไหน
นอนบ้านก็ได้ใช่ไหม อืม
ฮะที่ที่บ้านข้างในนั่นแหละข้างในใช่
อะที่ข้างในนู้นใช่ไหม โอเค
อืม
ใช่
นั่นแหละงั้นเดี๋ยวป้าขึ้นมาเมื่อไหร่ก็โทร
อ่ะ
โทร
บอกแล้วกัน
โอเคโอเค
บอกเนาะแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มานะ
ครับ ใช่
เดี๋ยวไปเที่ยวดอยแม่สลองตัวไหนเดี๋ยวไปยังอ่ะ
นะโอเค
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปเลย
เออไปไปที่ที่อยู่ไหน
เออนะขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวโทรหากันเนาะ
อืม ได้เดี๋ยว
พอดี
ยัง
ตอนเย็น
มีมีธุระจะลงมาเนาะ
ไงเออเพราะว่ามีมีมอไซค์ไงเราก็ไม่ห่วงแล้วไง
อืม
ไม่มอไซค์ก็ลำบากนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เราไปเอ้ยน้อง
ไม่มีมอไซค์ไม่มีรถลำบากเวลา
ใช
น้องมา
ไปไหนมาไหน
่
อะไรมาเดี๋ยวเราไปส่งที่ว่าก่อน
ที่นี่อ่ะ เออแต่ก็บอกเอ๊ะมายังไงเนี่ยสงสัยนะรถมอไซค์มาไปจากไหนอ่ะเดี๋ยวไปส่งที่วัดก่อนเดี๋ยวป่ะคะ
เลยนี้ไว้กัน
แล้วก็เราไปข้างล่างแล้วก็เข้าขึ้นมา
โอเค
ก็เมื่อวานก็คิดอยู่ไงแต่เช้าก็คิดอยู่เอ๊ะมาแล้วยังอ่ะเมื่อวานบอกจะมาก็ไม่เห็นโทรมาวันนี้ก็เชื่อเอ๊ะเดี๋ยวจะโทรดูนะ
เที่ยวอยู่ตัวเมืองก่อนนะวัน
อ๋อเหลือ
อืม
เชียงรายอยู่เชียงรายหรือแม่จ้าก็เลยจะได้ขึ้นมาพร้อมกันที่อยู่นั่นแหละ
ครับ
ที่ป่าข้างในอ่ะมีสถานที่เราก็มีใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพิธีข้างหลังผมตักกาแฟตรงนั้นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวปีหน้าเราก็ทาสาสาแล้วก็
การเต้นอะไรต่ออะไรนอน
เออ
อ๋อที่ตาก
ได้เลยตรงนั้น
สบายเลย
กาแฟเหรอ
อ่าเนี่ยกำลังทาห้องน้ำ
อืม
อืม
กำลังทาห้องน้ำข้างล่างอยู่เพราะว่ามีแต่ข้างบนใช่ป่ะคนที่ทำงานหรือมาอะไรอย่างเงี้ยมามานอนอย่างเงี้ยจะได้สะดวกไง
อืม อืม อ๋อ
อะไรจะทำห้องน้ำอันสองอัน
เอามีคนงานเยอะเหรอ
มีคนมาอยู่สี่คนนะ
ไม่ไม่เยอะ สี่ห้าคน
สี่คน
สี่
อืม
อ๋อโอเค
ห้าคนนะ ช่วยกันแพะช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละ
เดี๋ยวค้างสักคืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงกลับ
โอเคโอเค
ไปเชียงราย
ได้ได้ได้
โอเคเอ้ยอืม
จะจะลงกลับไปแล้วเหรอมาหลายวันหลายวันแล้ว
ก็กลับ อ่าเดี๋ยวไปค้างเชียงรายอีกคืนหนึ่งโอ้มาจะสิบวันแล้วเนี่ยตั้งแต่ออกเดินทางวันเนี้ย
โอ้
อืม นี่นี่
วันนั้นมาอยู่เชียงใหม่สองคืน
<laughs> ใช่
แล้วมันคือเชียงราย
เมื่อคืนเชียงรายก่อนเชียงใหม่ก็อยู่ลำพูน
อ๋อ อ๋อ มาเรื่อยๆ
มา มาเรื่อย
ลูกลูกลูกสาวก็อยู่เชียงใหม่
อืมอืม
ๆอ้าวอยู่เชียงใหม่
ลูกสาวลูกสาวคนเล็กอยู่เชียงใหม่
ทำอะไรอยู่นั่น
สอนหนังสือออนไลน์
อ๋อโอเค
แล้วก็หนังสือหนังสือออนไลน์ด้วยแล้วก็มีเพื่อนมีฝูงอะไรก็ทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยลูกสาว
สันสัน ทำทำ
อืม
มันชอบแบบนั้นไงครับ
บริษัททางอะไรอะไร
อืมแต่ไม่มาขายของอยู่นี่นะ
อืม เขาเขาไม่ค่อยชอบ
คนนู้นไม่ชอบขายของ
แต่คนนี้ชอบขาย
คนนี้กับคนโตชอบขายของ
อ่า
อืม
คนนั้นจะให้ขายของโอ้ไม่เอาหมาตอนนี้เขายังยังอยากอยู่ข้างนอกกับเพื่อนฝูงก็บอกหาประสบการณ์ก่อนเนาะ
อ่า แล้วไม่มีใครอยากทำสวนเหรอ
มีเวลา ไม่มี มีแต่ไอ้คนโตว่ามามาเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำนะเดี๋ยวจะมาทำสวนจะได้ปลูกผาแล้วนะออร์แกนิกพูดกันอยู่นั่นแหละวันนี้ก็
อืมแล้วลุงทำไว้เยอะอะใครจะอยากมาทำต่อ <laughs> มันเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากไม่ใช่ง่ายทำสวนทำแล้วเหนื่อย
โอ้โห สามสิบห้าไร่
เหนื่อย เหนื่อย
สองงาน
<laughs>
กับเอ่อห้าสิบสองตารางวา
อืม
เหนื่อย ไม่
<laughs>
เพิ่มเนื้อเราดิ
ใช่ง่ายนะทำสวนทำไรเหนื่อยนะ
ใช่ไม่ยากอ่ะ
อืม
ยาก ดูง่ายแต่ไม่ใช่ง่ายเวลาจะทำจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ อืม
เหนื่อย ใช้เวลาด้วย
<laughs>
นั่นแหละ ไป
ไป
เนี่ย
เราไปข้างล่าง
เดี๋ยวไปทำ
ไปไปไป
ก่อนไปธุระก่อน
ธุระก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไปหาอะไรกินบนดอยแม่ส
โทษละ โอเคโอเค
ไปไป
โอเคโอเค
ลองก่อน
ไปไม่ต้องมาสลองไปเที่ยวเที่ยวก่อนนะ
ไปไปที่เที่ยวไม่สน
ได้ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นยังไงแล้วก็โทรหานะ
ได้ได้
เนี่ยหนูอ่ะเนี่ยกามโอ้
หนูเยอะ
หนูเยอะนี่แหละปลูกไว้ปลูกไว้ให้หนูกินอะเราไม่
อ่า อ่า
เออ
กินเองก็นี่แหละ
บอกว่าหนูใช่ใช่กินไม่หมดหรอก
ขนมจีนคนจีน
กินได้หมดหรอก
กินก็กินไม่หมดแบกหนูกินแบก กระรอกกิน
เออ
เออ
แบกนกกิน ดีกว่า
คุณดูมันห้อยเต็มไปหมดอะฟักทองฟักทอง
ไม่ทำอะไร
เออไม่
ใช่เต็มไปหมดเก็บไม่หมด
นั่นแหละเจ็บมากกว่าไม่มีใครกินเลยสิ เพราะจะสามารถเลี้ยงไก่ใช่ป่ะ
สับเลี้ยงไก่
ไอ้อันนี้เขาอ่ะไม่ไม่เลี้ยงไก่
อืม
ไม่เลี้ยงแล้วกินก็ไม่กล้ากินเลี้ยงทำไมใช่ป่ะเราไม่กินน่ะ
อ๋อ โอเค เลี้ยงไว้กอมก็ไม่กินอีกอ่า
อ๋อไม่อยากเลี้ยงเขาอ่ะใช่ไหมเ
เออ
อืม
กิดเราไม่เลี้ยงออกมาเยอะๆจะทำไงใช่ไหมครูจับไปกินเราก็ไม่อยากให้เขาจับไปกินใช่
อืม
เออเดี๋ยว
ป่ะเราเลี้ยงเนาะ
เดี๋ยวป้าปิดประตู
โอเค
เดี๋ยวโทรหากันนะ
ครับ
ไปเที่ยวแม่สลอก่อนนะ
โอเค
โอ้ยเก่งจังเลยเนาะผมวัยรุ่นสมัยนี้โอ้ยต้องหัวเลย
<laughs>
ค่ะโอ้ได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ